แต่งหน้ากันนะคะทุกคน ก่อนหน้านี้พิมเคยเห็นคนพูดเยอะมากๆเกี่ยวกับ primer จะเป็นกระแสช่วงหนึ่ง สมมติว่าอกหักก็จะถามว่าลองใช้ primer หรือยังคะอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นยังไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เป็นคนที่เริ่มใช้ primer เลย จนกระทั่งตอนนี้ที่พิมจะแต่งหน้าเกือบทุกครั้งละกัน เพราะว่าถ้าสมมติว่าไปข้างนอกหรือไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพิมจะไม่เอาไปนะคะ เพราะว่าอันที่พิมใช้อะมันหนักมาก นี่พิมใช้ของอันนี้พรามายาหรืออ่านว่าอะไรไม่รู้อะอันเนี้ยเป็น primer เห็นปะ คือแพ็กเกจมันสวยนะ แต่ว่ามันแบบไม่เหมาะกับออกไปข้างนอก เพราะว่ามันหนักมากนะคะข้อดีของมันเลยนะ มันจะช่วยแบบกระชับรูขุมขนนะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าอะไรเงี้ย มันก็จะแต่งแบบได้ง่ายขึ้น แล้วก็หน้าเนียนขึ้นแล้ว หน้าติดทนขึ้นด้วย อันนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีสีบำรุงแบบทำให้หน้าชุ่มชื้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมลองแต่งหน้าให้ดูนะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว นี่เห็นไหม มันทำให้หน้ามันแบบกริบขึ้นอะเนียนขึ้นเหมือนรูขุมขนมันกระชับลงเนี่ยจริงเนี่ย <laughs> ยังเห็นเป็นหลุมสิวอยู่เลย คือตรงนี้พิมมีหลุมสิวนะ แต่ว่าหน้าตรงนี้มันคือมันแบบมันเนียนไปเลยอะมันเนียนขึ้นอะ